ส่งเสียงมาอยากอยู่ส่งมา สวัสดีครับ ลองดูไหมฮะ โอ้ได้เลยโอเคเลย very good เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ วันนี้สิ่งที่ทั้งสองคนเป็น
제가 형인 거죠?
อย่างนั้นก็หมายความว่าผมจะเป็นพี่ใช่ไหมครับ
왜냐면 어, 제가 지금은 빈 형의 동생을 한번 해봤으니까
ไหนๆผมเป็นน้องอยู่ตอนนี้
어, 한 번쯤은 제가 형이 되고 싶습니다.
ผมอยากลองเป็นพี่บ้างครับ
문빈. 문빈, 문빈. 나락 락 러이. 아, 안 되겠다. 이거 더 하면 안 될 것 같다.
그러면
<clears throat> 오케이.
사나 사나 씨부터.
어, 저부터? 알겠습니다. 아, 어떻게 하지?
ต้องทำยังไงดีนะ
음, <clears throat> 어디 보지?
ต้องมองตรงไหนครับ
저 카메라 카메라 보세요, 카메라.
어, 태국 아로하 분 들,
여기 여기.
태국 아로하 분들, 아, 오랜만에 보니까 뭔가 더 이뻐졌네.
เพราะว่าไทยไม่ได้เจอนานสวยขึ้นเยอะครับ
어, 나랑, 아, 너무 빠른데. 어, 아로하 내가 많이 캅캅 랑나카. <laughs> 아, 이, 이 말이 됐으면 참 좋았을 텐데, 아, 좀 아쉽네요.
เสียดายที่ผมพูดภาษาไทยไม่เก่งนะครับ
อุ้ยเมื่อกี้ก็ดีแล้วนะฮะ
아, 그래요?
ดีไหมเขาพูดภาษาไทยดีไหมฮะ
아, ขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งคนนะที่พูดไทยชัดกว่าคนไทยอะฮะ
예? 어, ขอบคุณครับ
คุณคุณมุนบินล่ะฮะ
네. 어, 잠깐만, 여기는 안 계신 건가?
어, 다 계세요.
아, 계세요?
네.
ฝั่งนี้มีคนใช่ไหม
아, 계시군.
아, 아, 카메라.
아, 어, 나, 저, 저, 저 보고.
อ่ะงั้นผม
오케이.
센터캠?
ผมมอง
그, 오케이. 어, 자, 로아, 내 심장 소리 들어볼래?
อยากฟังเสียงหัวใจของผมไหมครับรัว
잠깐만, 잠깐만.
แบบนึงนะแบบนึงนะ
저, 저도 들릴지 안 들릴지 몰라가지고.
ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะได้เสียงหรือเปล่านะ
잠깐만.
แบบนึงนะ
해볼게.
안 들리네.
들려 안 들려.
자, 그럼 내가 심장 소리를 목으로 내볼게.
เดี๋ยวผมออกเสียงหัวใจแล้วกันครับ
비트박스야?
สุดยอดไปเลยอ่ะ คือ
ขอบคุณครับ
ให้ฟังเสียงหัวใจกันแล้วอ่ะ เสียงหัวใจคุณเป็นยังไงนะฮะขออีกทีได้ไหมฮะอีกที
한 번 더요.
ขออีกทีได้ไหมฮะ
좀, 좀 빨리 뛰는 심장 소리를 그럼.
งั้นขอเป็นเสียงหัวใจที่เต้นแรงหน่อยนะครับ
음, 음, 음.
뭐 하는 거야?
그 죄송합니다가 태국어로 뭐죠? 아, 거, 거도카?
ขอโทษครับขอโทษครับ
거도 카.
ไม่ถ้าเร็วขนาดตะเกียแสดงว่าตื่นเต้นที่ได้มาเจอกับแฟนๆไหม ถ้าคุณยังเร็วขนาดนี้แฟนๆน่าจะ
아, 저희는 똑같습니다.
พวกผมอะเหมือนพวกแฟนคลับครับหัวใจเต้นเหมือนกัน
โอเค ไปกันต่อ